ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
มะปราง อลิสาถึงเล็กแต่ก็ภูมิใจ เป็นอีกเรื่องราวที่ได้มีพูดถึงกระแสดราม่าเป็นครั้งแรกสำหรับนักแสดงสาว มะปรางอลิสา คุณแขวง หลังถูกเกรียนคีย์บอร์ดเขียนคอมเมนต์บูลลี่หน้าอกเธอที่ได้มีโอกาสร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงานงานหนึ่ง จนเป็นเหตุให้เธอต้องออกมาโต้กลับผ่านทางทวิตเตอร์ด้วยข้อความแสบ และกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์งานนี้ไม่เพียงแต่มะปราง อลิสา จะออกมาบอกถึงความรู้สึกของตัวเองในวันที่ต้องเจอกับคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าว แต่เจ้าตัวยังได้ยอมรับอีกว่า ถึงแม้เธอจะไม่ได้โกรธ แต่ก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการดูถูกผู้หญิงคนหนึ่ง เราชาวแซบดารามองว่าไอ้คนที่วิพากษ์วิจารณ์เขานั้นมันคงมีปมด้อยเรื่องนม นมเล็กแล้วไปหนักหัวใครละ ถึงนมเล็กก็ใจใหญ่สวยแถมกูเป็นดาราอีกมีหน้ามีตาทางสังคมไม่เหมือนมึงแล้วกันเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไปวันๆจนไม่ดูตัวเอง จากเราชาวแซบดาราจบมะ